สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง เปิดข้างหลังทุยนะครับ ผมชี้นะครับมาแล้วนะครับ ผมชี้เส้นใหญ่นะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1เลยนะครับไถขึ้นสูงเลยนะครับ เปิดข้าง ทรงนี้กำลังฮิตนะครับสำหรับคนผมชี้นะครับ ผมเส้นใหญ่แล้วก็ชี้นะครับ ตัดทรงนี้เลยครับ รอดแน่นอนครับ หัวนี้ผมจะไม่เน้นรายละเอียดมากมายนะครับ จะเบอร์เดียวจบเลยนะครับ
เนี่ยนะครับ
แบบตัดมาแบบเหมือนตัดมาแล้วสัก
ตกโครงการ
2-3 วันนะครับ จะไม่เน้น สร้างเงานะครับ เนี่ยครับตามคลิปเลยนะครับ วันนี้ตัดง่ายๆเลยนะครับ ผมชี้ค่อนข้างจะตัดยากแต่ถ้าตัดทรงนี้ตัดง่ายเลยนะครับ เข้าทุกคนเลยครับ ผมใช้เป็นฟันรองเบอร์1นะครับ แล้วก็เผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ใช้เป็น เบอร์2เบอร์3ก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่เบอร์1ขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมชำนาญแล้วนะครับ ใช้เบอร์เดียวเลยนะครับ จบเลยนะครับ มันจะทำให้งานเร็วขึ้นนะครับ จะไม่เน้นสร้างเงาหรือสร้างรายละเอียดมากมายนะครับ ตัวนี้ จะตัดแบบดูธรรมชาตินะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ไม่ใช่ฟันเฟดนะครับ ตัวนี้ เป็นฟันธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมา กันขอบนะครับ ผมขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ เพื่อ ให้คนดูดูไม่เบื่อนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ พอดีคลิปตัดยาวไม่ได้นะครับ อยู่ที่การอัปโหลดนะครับ มันอาจจะอัปโหลด ช้านิดหนึ่งนะครับ ก็เลยกระชับเวลาเอานะครับ กันขอบนะครับ อ้อมหัวไปเลยนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ จอนก็อยู่ประมาณเบอร์1นะครับตัวนี้ ผมขึ้นทรงด้วยเบอร์1เบอร์เดียวนะครับ นะครับ ตัดง่ายๆเลยนะครับ จะเสร็จแล้วครับเนี่ย ด้านบนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับว่า จะเอายาวประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าเอาออกสัก นิดหนึ่งนะครับ ไม่เอาสั้นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดข้างบนนะครับ ผมจะตัดเป็น point cutting นะครับ เนี่ยครับ ตัด point cutting งานมันจะดูพลิ้วกว่านะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ลูกค้าขอไม่สั้นนะครับ เป็นทรงที่ตัดง่ายๆครับ รวดเร็วดีนะครับทรงนี้ แต่ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็แนะนำให้ขึ้นเป็นเบอร์2ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์1นะครับ หรือใครอยากสร้างเงาก็ใช้ 0.5 นะครับ แล้วก็จอนขาวนะครับ ใช้เบอร์0นะครับจอน แต่ตัวนี้ผมจะ ไม่เน้นรายละเอียดมากมายนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ